สวัสดีครับ ก็มีรถไถอิเซกิ TS1910 นะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ 19 แรงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ โฟร์วิลขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้สีเดิมๆทั้งคันครับ สภาพเดิมๆเก่านอกครับ สวยๆแห้งๆเดิมๆครับ ตะแกรงข้างครบๆแน่นๆนะครับ สวยเลย เดิมดีจังเลยนะครับ เครื่องยนต์ 2 สูบ สีเดิมครับผม กระจกครบ เดี๋ยวติดเครื่องดูกันนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย เดี๋ยวเปิดดูเครื่องกันครับผม เครื่องแห้งๆเลยครับ แป๊บเหลืองๆเลย เครื่องยนต์แน่นๆครับ น้ำวนดีปกติครับผม ไฮดรอลิกหลังครับ โอ้ยเดี๋ยวไม่ถนัด อ่ะโยกขึ้นให้หน่อย โอ้ไฮดรอลิกขึ้นไวนะครับ วาง ขึ้น วาง ขึ้น ไฮดรอลิกขึ้นไวดีจังเลยนะครับ PTO มีความเร็วปรับได้ 4 ระดับนะครับ ไหน อันนี้ 2 3 1 2 3 4 นะครับเดี๋ยวลองเกียร์ 4 นะครับ ไวสุด อ๋ออันนี้ PTO 1 ครับ อันนี้ PTO 1 ช้าสุดนะครับ แสดงว่า 4 อยู่นี่เดี๋ยวลอง 4 นะครับ ไวสุด ไวจี๊ดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น2 PTO 2ก็จะช้าลงมาครับผม PTO 3เดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับ เกียร์ slow นะครับ เกียร์เต่าก็จะวิ่งช้าลง ก็ประมาณนี้นะครับ รถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร 092-356-2995 นะครับ 092-356-2995 ขายในราคา 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาท โอเคครับ สวัสดีครับผม